อ๋อ คลิกขวาแล้วปลูกใหม่ให้เลย โอ้ ฝั่งนู้นมันมีอะไรมาทำแหลกเอื้อตกหลุม เนี่ยหันทางนี้แม่งลื่นชิบหาย เร็วหันเข้าขวาปุ๊บจะร่วง
ครับสวัสดีครับพวกผมนะเจ้าอยู่เกม Minecraft ครับกับ Minecraft ใน Pixelmon ครับผมวันนี้ฮะอยู่ใครบ้างฮะ
เย่เหมือนเดิม
ครับผม
เย่
ครับผม
KoonChayFiw ด้วยก็
ตะวัน
Hoztion หรือว่าตะวันนะครับผม ไอ้ยตีตีเหรอตีเห
เออ
อ้าว
รอ
ตีผิดคน
ผิดเว้ยเราไปอยู่ใน Pixelmon ครับแต่มันก็หวดกันได้มันก็หวดกันได้โอ้ยเดี๋ยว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 มาล่ะ
โอ๊ย อะไรวะอะไรวะอะไรวะ
โอเคครับวันนี้เขาเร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 าปลูกเอ้ยเดี๋ยวขอก่อนอุ๊ยเอาล่ะ
เฮ้ย
ขอเวลแล้วครับใครเวลก่อนอ่า
อ้าวอ้าว มีอาหารอยู่อ่ะ
เรียบร้อย
โหตะวันเอาไว้โคตรเยอะเลย
โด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 อ่า
โอ้มันเยอะไม่ใช่เหรอนั่นน่ะแบ่งว่างแบ่งพี่มีสเต็กเอาเอาแรกให้ให้ให้
โอ้
อ๋อ
โห
โคตรโดอ่ะ
ยี่สิบหกครับคุณฟิลเอาไหมเอาไหมเอาไหมอ่ะเอามา
มีแล้วมีแล้ว
ให้ครึ่งหนึ่งเอาเอามางั้นเอาคืนมาเอานี่ไง
โห เดี๋ยวสิ
อุ้ย
หูดูไอ้นี่ดิ
นี่นี่มีอันนี้เอาไหม
โอ้
ดูฟาร์มแอปริคอนครับผมโอ้โหย
มีอันนี้เอาไหมเอาไหม
ไหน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 
นี่
กล้วยอ่ะ ฮะคุณฟิวเอากล้วยไหมปลากล้วยได้ป่ะเอาปลากล้วยใส่ระวังลื่นระวังลื่นเอา
ด้วย
เอาครับเพิ่มก่อน
มาเดี๋ยววันนี้ครับก็เก็บแอปพลิคอนกันเหมือนเดิมนะฮะ
ได้
ก็คุณฟิวจะทำทำไอ้นี่ไหมที่ตีอ่ะตีเป็นโปเกบอลครับ
อ่ะทำเลยทำเลย
ทำไหมหรือว่าเอาไปขายดี
ตีดีกว่า
ซึ่งตอนนี้ผมก็มี ห้าลูกแล้วนะครับผมเอาแอปพลิคอนแม่งไปขายมาแล้วไปซื้อมาครับลูกละสองร้อยเนาะ เออก็พอได้อยู่เหมือนกันครับ
มา ครับเครื่องสร้างบอลละ เอาวางไว้ไหนดีอะ
วางไว้ที่เดิมเลยอ่ะแบบที่ข้างๆอ่ะ
ไอ้ไอ้นั่นแหละโปเกสต็อก
อ่าโอเค
โปเกสต็อก
เออโอเคสต็อปจะได้ตีแบบง่ายๆหน่อย
อ่ะไปวางแล้ว เดี๋ยวครับต้นกล้วยก่อน
ไปไป ไปลองตีแป๊บหนึ่งตียังไงวะมันต้องมีที่วางแล้วก็ที่ตีใช่ไหมล่ะ ฮัลโหลคุณเจ๊อะ
ตะวันให้เกียรติตะวันเปิด ให้เกียรติตะวันปลูก
เปิดอะไรวะ เปิดอะไรอ๋อปลูกอ๋อปลูกนะ
เปิดเลยอ่ะ กล้วยเหรอ
ปลูกอะไรวะอ๋อบานาน่า
ปลูกดิปลูกดิปลูกดิ
ตรงไหนดีตรงนี้
ปลูกดิปลูกดิอยากรู้เหมือนกันเป็นยังไง
ตรงนี้แหละ
เออ
รอมันโต
เออ
เฮ้ยเอ้า
เอ้ยสี่สิบระวัง
เอาเอา สี่สิบโอ้โห
ตายห่าเลย โอ้โห
เออแม่งโหดไงโอ้โหเอ้ย โอ้ยตายตายตาย
เฮ้ย
ไอ้ตรงนี้โอ้ยเทรนเนอร์เวลหก
เทรนเนอร์เวลสิบสี่
ไปอะไอ้หนูเอ้า
อ่า ตัวอะไรโพลิวังคืออะไร อ๋อ
ตูมเฮ้ยมันมีภาษาไทย
มีมีมี แต่สู้กับเทรนเนอร์มันไม่เห็นภาษาไทยอ่ะ <laughs> มันเห็นภาษาอังกฤษ
เห็นนะพี่เห็นป๊อปโป้เนี่ยพี่สู้กับป๊อปโป้เลยเนี่ย
ไม่ไม่เทรนเนอร์เวลาสู้กับเทรนเนอร์
เออ ใช่ใช่ใช่นี่ไง
ฟิวเอานี่ไป เอานี่ไป
ว่าเทรนเนอร์เหมือนเพื่อนกันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคฮิว
อ้าว โอ้
เดี๋ยวฝากที
เผาเหรอ
เอออะไรก็ได้แล้วแต่
ไหนไหนไหนพวกนายอยู่ไหนกันเนี่ย
หาเวลแป๊บพี่
รีบหาอาหารเดี๋ยวผมไปเวลก่อนครับเดี๋ยวเออไปจับด้วยใช่เพราะว่าผมมีโปเกบอลแล้วไงเฮ้ยช้าแล้วล่ะ
อืม มีอยู่ลูกเดียวดรอปจากบอส
โอ้โหคนเรา
มีตั้งห้าลูกเลยอ่ะ
ห้าลูกเลยเหรอ
เฮ้ย
อะไรอะ
อุ้ยโคตรแรงอ่ะท่าพี่อ่ะเอ้า
ค่าอะไรอะ
อีแต่ก็เลยครับโคตรแรงเอ้า
อ๋อแรงดิ
ติดชาเซ็งชิบหาย
เข้าสี่สิบ
เอ้ย สิบเจ็ดแล้วสิบเจ็ดแล้ว เดี๋ยวไปหาตัว
นี่มันต้นลูกแก้วมังกรเหรอ
นี่มันตัวอะไรเนี่ยปูน้อยไม่เอา
ใช่เหรอ ใช่ลูกแก้วมังกรดราก้อนฟรุต
โอ้ยโดน
เราได้หกลูก
คืออยู่ไหนเนี่ยเอาอยู่นู่นใช่ไหม
อยู่ตรงต้นสตาร์ฟรุต
รถตีหว่าไหมฮัลโหลจ้า
ฮะ
นี่มันคือใคร
อันนี้ยังไม่สุก
ข้อนสีเขียวเอาไปขายดีกว่าเราจะโดแอปพลิคอนไปขายนะครับเขาไปตีกันเอาไปขายรุ่นไง
โอ้ texture bug
ฮะ รุ่นยี่สิบสามเลยโอ้โห
เลมอนเลมอน ตัวอะไรอะ
ไม่ตีหมูน้อยไม่ได้วะ
มิวแท้ง
อ๋อตีได้แล้วตี
หมูหรืองัว
หมูน้อยพี่จะเรียกมันหมูน้อยแต่มันเป็นวัว
เนี่ยสู้กับไอตัวพืชอะตัวสีชมพูน่ะ
ไหนวะไหนวะไหนวะ
น่ะหลังโปเกมอนเซ็นเตอร์เนี่ย น่ะสีชมพู
อ๋อเห็นแล้วเดี๋ยวไปลองไฟกับมันดูดีกว่าฟิวจากลองสตาร์ป่ะล่ะ
อืมเวลเท่าไหร่
เอาว่าอันนี้ไงเวลสิบสิบเจ็ดเองเอาโหลไอ้หนู
ยี่สิบแล้วเนี่ย
ไหนนะเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสู้เทรนเนอร์เมื่อกี้
โอ้โหไหนเทรนเนอร์
คือในการ
เทรนเนอร์เวลสิบสี่
สิบเจ็ดเองทำไมนายเวลไวจังเลยเนี่ยฟิลแอบไปเล่นนอกรอบมาปะเนี่ย
ไม่ได้เล่นไม่เล่น
แอบ hack map hack hack map ปะ hack hack ปะเนี่ย
แมปเลยนะ
ใช่ใช่แฮก
แมปแบบเลย
เดี๋ยวผมรอผมมีตัวก่อนรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวไปจับสักตัวนะครับไปจับอีคอยคิงซ่าดีกว่าไปละ
อ่ะไปด้วยไปด้วย
เจอมันอีโวแล้วมันจะโหดมากอย่าให้รู้ว่า ตอนนี้น้ำก็ใสมากเลย
มีท่า จะจับยังไง
มันอีโวเวลเวลเท่าไหร่นะสิบเจ็ดเหรอ
ยี่สิบ
ยี่สิบเหรอเราจับเวลสักสิบเจ็ดสิบแปดมาแล้วกัน
ตัวอะไรอะ
คอยคิง
ไอ้เอ้า
แคป
ฟิลแม่งลาดว่ะ
ร้อย
อ่าหนีหนีแล้ว
อ่ะอ่ะมา
ตุ้มตายวะ เฮ้ยตายชิบหายแล้วชิท่าไมเคิลเลสโอ้แรง
เอาเอา แรงเกินอ่ะ
ใช่แรงเกิน ตีคอยคิงทีเดียวหลบอ่ะโอ้โหเอ้ยไหน แม่งเอ้ยต้องวันสิบหกแล้วเรามาแค่อีกสี่เวลก็น่าจะไหวอ่ะ หาไม่เจอเลยเนี่ย
ก็สิบหกแล้วอ่ะ ลองไปหาแถวทะเล
เท่าไหร่นะ ฟิลอะไรละ
โอเค
ยี่สิบ
ตอนวันเวลเท่าไหร่วัน
เจ็ดแค่
ตะวันไว้เท่าไหร่
เท่าไหร่
สิบแปดแล้วพี่
อ่า
โถเรากากสุดใช่ไหมเนี่ยเอานี่ไงทะเล เอาไอ้นกนี่ก็โหดนะ
นก เฮ้ย
เออโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เมลิบตัวใหญ่
ฮัลโหลพี่ปูเจ็ดไหวปะวะไหวลองสักที
เอ้า เก็บแครอทไม่ได้อะไรเลย
เรียบร้อยพี่สิบแปดแล้วพี่สิบแปดแล้ว เหมือนมีโปเกมอนเซ็นเตอร์ตรงแถวนี้ปะวะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไหม
อ๋อตรงนี้
มีแต่ที่บ้าน
เดี๋ยวกลับบ้านไปยิวก่อน เฮ้ยเจอมีสามที่เลยมีสามที่เลยนะเนี่ย
เมลิบเวลแปด
เมื่อกี้เห็นทางซ้ายอีกที่หนึ่งอ่ะ
มีหลายที่ เจอสองอยู่
เลือดเลือดเลือดตั้งห้าสิบแล้วเนี่ยของพี่อ๋ออ๋อติดอะไร โอ้ยจับอีคอยคิงจับยากนะเนี่ยเอา
จับยากเหรอ ตีท่าเบาๆไปอะสแคตหรืออะไรก็ได้
ทีเดียว มันสปินอะไรนักหนาวะ เดี๋ยวปั๊บเหนียวเลย
<laughs>
ดูท่าดูท่า เพี้ยโอ้โหบินโอ้อย่างแรงไม่ไม่กากไงเวลหกเอง
บิน เอ๊ะไก่โตแล้ว ได้เวลาผสมพันธุ์
บินหนีเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว มาขวางตะวันเดี๋ยวตะวันจัดหน้าไม่เอาดีกว่า
อืม
ใจเย็นพี่ แหม
เฮ้ยเฮ้ยเจอตัวอะไรคุ้นๆ
แค่นี้มีตัวอะไรบ้าง ไหนวะพี่
อ่าได้ลูกแล้ว
มันคือตัวอะไรวะฮ่าฮ่าฮ่าไหนวะ อีปูนี่นะ
อ๋อ
อ๋อไปนู่นกันเหรอ
โหยหนีด้วย
ถือว่ายี่สิบเจ็ดสิบเจ็ด้
โอ
โอเค
ตัวอะไร
ขี้โคตรแรง
เดี๋ยวว่าว่าเดี๋ยวว่าเฮ้ยนู่นนกอะไรเนี่ยข้างบนหัวเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
กุ้งกุ้ง
ข้างบนหัวนี่ตะวันมันมันนี่วันวันมันนี่
โอ้ตัวอะไรวะน่ะ
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
ฟิวตัวอะไรวะ
ไหน
เฮ้ยตัวอะไรวะฟิวมัน
น่ะ
เฮ้ยมุโคฮอก
ด่วนเลยเนี่ยเฮ้ย
มุโคฮอก
เฮ้
นก
นี่มันโหนี่มันโอ้ดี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 อยู่ไหนวะ บินไปแล้วมันหายไปแล้วไม่ใช่บิน
โหดนะตัวนั้นน่ะ
ตัวอะไรวะ
โหดใช่ไหม
โหด
เฮ้ย
มันมีร่างแรกอยู่อะนั่นน่ะร่างแรกสีดำๆน่ะ
ถ้าเรา อ๋อ นู่นไงเจอแล้วครับ คือถ้าเราอยากได้มันเราต้องบินไปหาใช่ไหมเนี่ย
ใช่จับร่างแรกดีกว่า เฮ้ยนั่นร่างสองนี่ ร่างสอง มุคูเบิร์ดใช่ไหม อ่า
เพี้ยแรง
อ่ามุคูเบิร์ดจริงด้วย
ในในลองสู้ดิเวลเท่าไหร่เวลเท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองโทรแม่งดิมาไม่โดนเอ้า
อ่าสู้แล้วสู้แล้วสู้อยู่
เข้าพลาดก็บอกนะ รอซ้ำ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห คนไฟไม่โดนด้วย โห
ลงตายนะลงตายนะโหดมาก ไหวปะไหวปะ
เฮ้ยตาย
เฮ้ยตัวดิ แล้วก็เลส เพี้ย
อ่ะ
โอเครู้แล้ว
อีกสักทีแล้วจับอ่ะจับเลยเหรอ
ว่าเป็นของข้า เดี๋ยวนี้ มาปะวะติดเถอะติดเอาไม่ติด
เฮ้ย อ่าไม่ติด
ชิบหายแล้ว ต้องโยนอีกทีนึงเลยว่ะไม่ไหวต้องตีไหมเนี่ย
ตีอีกสักทีเลือดมันเท่าไหร่อ่ะ
ตี ไม่ไหวแล้วพี่
อ่ะ
เรื่องมันเหลืองแล้วเหลืองแล้วเนี่ย
เอาเลยเอาเลยตีเอ้ยจับเลยจับเลยจับเลย
จับดีกว่าเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยง เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงโอเคติดเถอะติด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 
ไม่ติด
ติดเพราะว่าไม่ติดตายแน่เลยอ่ะ
เอ้ยมันไม่ตี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหวอยู่ไหวอยู่
มันไม่ตีมันไม่ตี
สแครหรือว่าจับอีกทีนึง
<laughs> แล้วแต่แต่เวลยี่สิบสองเลยนะ
เสี่ยงครับจับไปเลยช่างมันเถอะ
อ้าว
ติดเถอะโอ้ย โอ้ย
ไม่ติด
เย็ดไม่ติดอีกเหรอ
ตีเลยตีเลยตีสักทีหนึ่ง
แคท
เออเรียบร้อย
ตายโอ้แม่งเอ้ย
ตะวันไปไหน
มันก็ น่าจะตีสักทีนึงอ่ะ
อ๋อไอ้นี่ไงอยู่โปเกมอนเซ็นเตอร์ใช่ไหมไกลๆอ่ะ
ฟิวฟิวฟิวตัวตัวตัวนี่ไงฟิวฟิวฟิวมานี่นี่เวลสี่สี่เลยเดี๋ยว
อ๋อตัวอะไรอ่ะ โอ้โห
ผมกลับบ้านนอนนะครับตอนนี้เอ้ามันอยู่หมู่บ้านไหนเนี่ยเดี๋ยวผิดหมู่บ้าน
นี่นี่ไปฮิวก่อนฮิวก่อน
เราฮิวก่อนก็คือเฮ้ยเมื่อกี้นะเราน่าจะตีเนาะฟิวนะ
<laughs>
น่าเสี่ยงเลยชีวิต โอเค ขอฮิวเลยครับด็อกเตอร์
น้องครับ
ด็อกเตอร์ไม่อยู่
ไมโครเวฟนี่มันดีจริงๆเดี๋ยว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 
ไม่คุย
โอเคตอนนี้ผมก็เหลือโปเกบอลสองลูกนะครับเดี๋ยวเราไป item shop อ่า shop อยู่ไหนวะ
ชอบอยู่นู่น ตรงนู้นน่ะ
ไปไปไป shop พาไป shop หน่อย เฮ้ยระวังร่วงเฮียเอา
นี่ช็อป
โอเคครับเดี๋ยวเราไป shop นะครับ Great Ball ดีกว่าไหมฟิลดีไหม
โอ้โห
Great Ball อะ
เกตบอลนะ แน่ใจ โอกาสจับเพิ่มมา ศูนย์จุดห้า นะ
เออเอพิคอนขายเลยดีกว่า ขายไม่ให้หมดอะไม่เป็นไรเก็บได้เยอะอยู่
ขายโปเกบอลด้วยสิ
หาบ้าไปแล้ว Great Ball อยู่ไหน
เนี่ยที่บ้านน่ะถ้าครับไอ้นั่นน่ะ
ไหนดูซิมีอะไรซื้อมั้ง
ได้เยอะนะ
อัลตร้าบอลทั้งหมดพันสองลูกพันสองโอ้โหเป็นพวกยากจนว่ะ เอ้ยไม่มีตังค์ซื้อฮัลโหล
ฮะ ได้อันต้าบอลนะถ้าเอาเหล็กมาครับ
ซื้ออะไรไปกิน ฮะจริงเหรอ
จริง
อ่ะเราลงเราลงเหมืองดีไหมเนี่ย
ลงน่ะดี
ก็ดีนะ
นี่ไงด็อกเตอร์อยู่นี่ไงโหเอ้ยด็อกเตอร์แม่งไม่กลับบ้านทำงาน
เนี่ยมุคูเบิร์ดเอ้ยมุคูอะไรอะ
ไหนอะ
ล่างหนึ่งเวลแปดเนี่ย
ไหนวะไหนวะไหนวะพี่อยู่ไหนวะเนี่ย
เนี่ยมุคุรุ <laughs> เอาอะไรดีสแคตจะตายไหมเนี่ย
เฮ้ยฟิวตัวอะไรวะ
เออ ผมไม่เห็นฟิวอ่ะฟิวอยู่ไหนเนี่ย
เรียบร้อย เอาไอ้
มันเป็นตัวม่วงๆอ่ะมี
เดี๋ยวขอ
ดูจุดสีขาวๆอ่ะ
ผมสีแดงว่ะ
โอเคแป๊บนึงครับ
อ๋อ อะไรนะตัวอะไรนะ
ตัวอะไรไม่รู้ลองมาดูที่บ้านเนี่ย
บ้านใช่ไหม
เออ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวไปหา
เป็นเป็นตัวม่วงๆออกยืนสองขาชื่ออะไรวะ
ซูแบทดีไหมอะซูแบทอะ
โซโลอักโซโลแอค
โซ เฮ้ย Zoroarkkkkk เหรอ
ปะวะ เอออาร์ค
จริงเหรอ
เฮ้ย
อาร์ควะ
ดี
เนี่ยตัวสามหกแล้วเว้ย
รีบกลับรีบไปโอ้โหรีบรีบ
ดี
พี่อยู่ไหนพี่อยู่
เฮ้ย
โอ้
ไหน พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เออ
Zoroarkkkkk เกิดอ่ะ
เนี่ยอยู่ตรงบ้านเลยเออตาย
โปเกมอนมายา
จริงไหม
โอ้โหเอ้ย
ภาพมายา
ผม
เฮ้ย
มันใช้ภาพลวงตา
อยู่ตรงลาวาแป๊บนึงนะกำลังกลับบ้าน
มีเดอะ
กำลัง
ทำไงอ่ะ
มูฟวี่อยู่ภาคหนึ่ง
แว้นรถ
ก็สามหกกันนะเว้ย
เท่าไหร่นะ
สามหกพี่
จะจับได้ไหม
โอ้โหเอ้ยไม่ไหวหรอก
เฮ้ยไหวมีธาตุไฟติ้ง
จริงเหรอ
มืดแพ้ไฟติ้ง
ใช่ฟิลมี
ใช่
มี
ดากอนเลสที
มาดิ
ไหนไหนไหน
เดียว
อยู่หลังไอ้เนี่ยหลังไอ้ร้าน
ที่ไหนวะ โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค้าเนี่ย
เคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขอบอลขอบอลขอบอล
มีสองลูกอ่ะไม่ไหว
ขอขอขอ
ไม่ให้เดี๋ยว
เฮ้ยเออหายก่อนนะเฮ้ย
เอา
อยู่ไหนวะไปแล้ว
ไหนตะวันไหนไหน
เนี่ยหลังไอ้ร้านค้าเนี่ย
มันมันโยน
หลังร้านค้าเหรออ๋อ
นี่ไงมาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วอยู่ไหนกันนี่ไงร้านค้า
อ่า เฮ้ยเอาเอ้ยเดี๋ยวเรากดผิด
โอ้โห
เดินไปชนมาเฉย
โอ้
นะ
เย้ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนโอ้โหต้องถ่ายโชว์นะครับ
จ่อขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ ใช่ว่าไงจ้าไหน ขอสู้แล้วกันเอาฟิว
เอาแล้ว
ฟิวสู้ ดิ
double kick
อย่าตายนะอย่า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 นั้น
อ่า
ถ้ามันจะตายก็ถอนตัวออกมาซะ
เฮ้ย มันไม่ให้ใช้ท่าเดิมด้วย
โอ้โหเอ้ยมาครับการสู้นะครับโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้
ฟิวน็อกแน่เลยว่ะ ขนาดฟิวต้องเวลยี่สิบนะครับ
เฮ้ยแดงแล้ว ไปเลยโปเกบอล
อะไรแดง
แดงเหรอ
เฮ้ยอ้าวแดงแล้วเหรอ
ได้ปะได้ปะเออ ตีเถอะ
เฮ้ย
อ้าวโห
เอ้า
เอาตาย
มางั้น
เอ้ย
ต่อเลยครับผม แล้วก็เลสใส่แม่งเลย
มังกรตูดดำ
มัน เปี้ยโอ้โห
โหดนะ
ไม่ขนามือเลย เอาตดใส่หน่อยตดไฟไม่ตายอีกแล้วก็เลส
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกดอะไรเนี่ย
โอ้ย
ไงพี่
ติดเถอะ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 ติดติดติด
ถ่ายรูปกดอะไรนะ
เอฟสิบสอง
เอฟสอง เฮ้ยโอ้โหไม่ไม่ติดเดี๋ยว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 
ได้ไหมจ๊ะ
แค่
ได้ไหมจ๊ะ
ตาย what the fuck ทีเดียวตายเหรอ
อ้าว เดี๋ยวตะวันไม่ลองเหรอ
สู้แล้วไงเห็นปะ
โอ้ย
เหลือเขาคิดแต่ เฮ้ย
เป็นไง
เอ็มไป ไป
อ่ะลองอีกสักที เอาตังค์ซื้อบอลกัน อ่ะลูกหนึ่ง ตะวันสู้ไหวไหม
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เมื่อกี้เกิดอะไรเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับผม
ทอกเออร์เลอร์ทอกเจ๊งทอกเจ๊ง
เขา error นะครับท้องแม่งเจ๊งนะครับผมแล้วเลยเปลี่ยนใช้โปรแกรม
ครับผม
Discord นะฮะช่างมันเถอะเออ
หมดแล้ว
ที่ตีอ่า
ทำไมต้นมันเล็กจังวะ
แอปพิคอนแอปพิคอน เอ้า
โอ้ ตีแทบไม่ลง
ไหนขอตีมั้งดิ
เป้ง เป้ง อยู่ไหนอะมาตีมาตี
อยู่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 กำลังเดินไป ไหนตีไงมาเอาเอานี่มาที่ที่ตีมาที่ตีมาที่ตีมา
เนี่ยเอานี่สิเอานี้ตีนี่ตี หลังหลังหลัง
เอาขวานตีได้ไหมเนี่ยแม่งเลย เอากดผิด
กดตีค้างไว้เลย เอาไม่ใช่ต้องใช้ค้อน
แป๊บนึงนะ มันเอาวางกลับยังไงเนี่ย
เอา ต้องเอาอันแบนๆวางไม่ใช่อันตีแล้ววาง
อ๋อเหรอ
<laughs> คลิกซ้ายค้างเลยซ้ายค้าง
ซ้ายตีขวา โอเครอแป๊บวางก่อน
อ่า
โอ้ เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ นั่นแหละ
อ๋อ
โอเคติดละ
เพชรมีสองเม็ดอะ
เอ้าไม่ติด ตีก่อน
เอาเหล็กอะเหล็กเดี๋ยวไปขุดอลูมิเนียมกัน เจออยู่แต่ยังไม่ขุด
ตีได้หรือยังเนี่ยได้แล้วมั้งสองครั้ง ไม่ได้สองครั้งว่ะต้องได้ สามครั้งใช่ไหม
สามสาม
โอเค สองแล้ว อีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อย
มันจะปิ้งเข้าตัวเอง
อ๋อ
อ๋อ
อืมอลูมิเนียมเยอะแยะเลย
ลองตีบ้าง
ตะวันจะตีมั้งปะตีปะตีปะ
ลองบ้างดิพี่
มามาเดี๋ยวพี่โยนให้อ่ะอ๋อมันได้เวลนี่หว่า
อ๋อ
ใช่ใช่
เนาะ
เวลเท่าไหร่แล้วอ่ะ
เวลสิบหกแล้วสิบหก
สิบหก ยี่สิบแล้ว
เสียดายตัวเมื่อกี้โอ้ยเจ๋งมาก
ฟิลฟิลไม่ฆ่าตายเหรอโคตรโหด
เฮ้ย
ได้เบลเท่าไหร่ฟิล
sapphire เวลยี่สิบเอ้ย เวลตัวหรือเวลมอน
เวลเวลตัว
ฮะ
เออ
เดี๋ยวนะโปเก
เวลไอ้นั่นอะโปเกมอนอะ
เอาตาบอลพี่หายไปไหนวะพี่กด
เวลมอนเวลมอนเวลยี่สิบสองขึ้นมาสองเวล
กดทิ้งเหรอ
โอ้ โหเยอะอยู่
น่าจะอยู่ในกล่อง นี่ไง พี่มีของโหดอยู่ลูกนึงเนี่ยเดี๋ยว part หน้าเจอตัวแรอะ
เนี่ยจะทำบอลอันต้าเนี่ย
เก็บกล้วยมาก่อนกล้วยแม่งโตแล้ว
โอ้มืดมากเลย เพิ่มแสง
โอ้โอ้ตีกันระห่ำเลย
ถ้าได้ที่ตีเหล็กอ่ะจะตีเร็วขึ้นอลูมิเนียมไม่ค่อยช่วย
ตีกี่ครั้ง
สามครั้ง มันจะเป้งเป้งเป้งเลย
อย่างนั้นเลยนะ
เพชรอะเป้งเป้งเป้งเลย
เออก็ดีว่ะ
sapphire ไม่รู้น่าจะพอๆกับอลูมิเนียม ผมไม่เจออะไรเลย ไม่เจอยาวๆมีแต่หิน
นานๆทีมันจะมาเกิดใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
เออก็ดีนะมันเกิดตรงนี้
กาดเกิดกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อะ
เกีย
แต่น้อยอะ
แล้วมันทำบอลยังไงนะฟิล
อ่าเอาแอปพลิคอนเผาแล้ววางเรียงกันสามอันแนวนอน ต้องดูด้วยนะว่าจะเอาบอลอะไร ก็เปลี่ยนสีไป
เอาต้านี่ใช่สีอะไรน้ำน้ำเงินเหรอน้ำเงินเหลืองเหรอ
ฮะ อ่ะดำดำเหลือง
ดำเหรอ
เอ้ยดำเหลืองดำ
อ๋อดำเหลืองดำเหลืองดำเหลืองดำรู้แล้วรู้แล้ว
ดำเหลืองดำเหลืองไว้
ตอนนี้เรา
เดดบอลนี่
ตรงกลาง
มีทำอะไรได้บ้างวะ
หว่าถ้าน้ำเงินอ่ะ
อันนี้เราทำอะไรได้บ้างจำได้ไหม
ดำเหลืองดำมีอยู่ ถ้าช่วยกันตีสองคนจะเป็นไรวะ
น่าจะเร็วขึ้น
จะไวขึ้นไหมอะ
น่าจะน่าจะ
ได้
อ๋อ
ฉุดมาลงจนถึงสุดโลกเจอเหล็กก้อนเดียวโอ้ ไฟก็ไม่มี
เอาวิคอนแล้วทำยังไงนะวางยังไงนะถ้าให้มันเป็นไอ้นั่น
แอบิคอน ดำเหลืองดำ
ไอ ให้เป็นไอ้บอลดิสอะ
วันดิษอ่ะ
วางยังไงนะ
ก็ดำเหลืองดำไง
อืม ทำดำ
ดำเหลืองดำเป็นอัลต้าบอล
เอ้า
ต้องเผาแล้วนะ
ไอ้ที่อยู่ในกล่องนี้เผายังวะ
เผาแล้วมันจะดำๆขึ้นหน่อย
ยัง เออเผาแล้วนี่เผาแล้ว
หินเต็มเอ้ยเหล็ก
วางยังไงนะ
ไม่ใช่อลูมิเนียม
อืม อ๋อสีเหลืองยังไม่เผา
อ๋อ
วางแบบเรียงกันเลยใช่ไหมสลับกัน
ใช่เรียงกันแนวนอนใช้สามอันนะ
ไหน ได้สักลูกยัง
รอนี่พี่
หน้าในกล่องอ่ะ
กำลังเผากำลังเผาอยู่นะ
ในกล่องมีฝาอยู่แล้วอ่ะเต็มเลย
โอเคต้องเผาก่อน อ่านี่ไงฝาฝาฝา
เออมันก็มีฝ่ายแล้วนี่เออ
ใช่
เดี๋ยวลองไอ้นี่อ่ะลอง
เฮ้ยเจอดัน
อ๋อ
ดันดู
เจอดัน
รู้แล้วรู้แล้ว
เจอดันเจียน
เอาฝาเก็บที่เดิมนะ
เฮ้ย
อ๋อได้แล้วอันตาบอล
ที่มีลูกหนึ่งเนี่ยซื้อมาแม่งโคตรแพงเลย
พันสอง เอาตังค์มาจากไหนเอาไปขายหมดเลยเหรอ
ขายเกลี้ยงดิรออะไรล่ะ
อ่าเจอเหล็กแล้ว นี่ใช้ที่ตีเหล็ก
แล้วทำยังไงต่อนะ เวลาจะให้มันเป็นบอล
เอาต้องใช้ปุ่มด้วยปุ่มปุ่มหิน
ปุ่มปุ่มยังไงวะ
อ๋อปุ่มไอ้นี่ไงเอาหินมาวางไว้ช่องเดียวอะ
ใช่
นี่แหละ อันนี้ไง กำลังเผาอยู่
เนี่ยไม่เวลาเวลาวางให้มันเป็นบอล
เอาฝาที่ตีแล้วฝาบอลวางข้างบนแล้วก็
มีอันต้าบอลดิส ฝา เอาฝาบอลเหรอ
ปุ่มวางตรงกลาง แล้วก็ฝาล่าง
เราไม่ได้ตีฝาอ๋อ
เอา
ลืมตีฝาต้องตีฝาไม่นี่เอง
อลูมิเนียมได้ยี่สิบสามอัน
อ๋อได้แล้ว
ไหนไหนไหน ทำได้กี่อันอ่ะ
น่ะ
อ่า
เอ๊ะ มีอยู่
โอ้โห เอาอะไรมาใส่เต็มเลยเนี่ย
เยอะอยู่นะ อ๋อเจ๋ง มีอยู่สิบอันที่ตีแล้ว
นะครับท็อตหน่อย
โอเคสำหรับวันนี้ง่ายดี
นะพอแค่นี้ก่อน
ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ
อ่ะ
สวัสดีครับผมไปละ โคตรรวดเร็ว